เรียกว่าคบหาดูใจกันมานานร่วม 10 ปีกันเลยทีเดียวสำหรับคู่ของแดนวรเวชและแพตตี้อังสุมาริน โดยเมื่อวานที่ผ่านมาก็คือวันที่ 13 กันยายน หนุ่มแดนได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแพตตี้แต่งงานแล้ว ท่ามกลางการแสดงความยินดีของเพื่อนๆ ในวงการบันเทิงและก็แฟนคลับมากมาย ก่อนหน้านี้นะคะ หนุ่มแดนได้ออกมาเปิดเผย เกี่ยวกับเคล็ดลับการคบกันนานๆ โดยหนุ่มแดนบอกว่า ใส่ใจเยอะๆ คิดถึงใจเขาใจเราให้มากๆ คิดถึงความสุขซึ่งกันและกันก็คิดง่าย ๆ เลยว่า ก่อนเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดก่อนพูด ว่าสิ่งที่เราทำหรือเราพูด ถ้าคนคนนี้ทำแบบนี้กับเรา พูดกับเราเราจะแฮปปี้ไหม มันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้